สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปกินลักกี้ซุกี้กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ BTS ศรีนครินทร์ แล้วตอนนี้รถก็กำลังจะมาแล้ว เราไปเจอกันที่สถานีสำโรงกันเลยนะคะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ณสถานีสำโรงนะคะ เรากำลังจะไปเดินสกายวอล์กสำโรงและจะเข้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงกันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกินซุกี้ลักกี้กันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ บรรยากาศร้านก็ดีมาก ซึ่งดิฉันเนี่ยกินมา 2 3 4 5 รอบแล้ว ก็คืออร่อยมาก นี่แต่ยังไม่ได้สั่งอาหารนะคะ เดี๋ยวรอตอนที่อาหารมาครบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เราอิ่มท้องมาก อ้วนมากเลยนะคะ แล้วก็ขอจบการรีวิว vlog วันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าในวันที่โตขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ